โธ ธัมโม สังโฆ สวัสดียามเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกรกฎาคมนะครับ เช้าวันนี้ที่อุทยานมอเตอร์ธรรมนะครับ ก็ได้ทำกิจกรรมประจำวันเหมือนเดิม นะครับ มีการสวดมนต์ทำวัดเช้าตีห้า นะครับหลังจากนั้นหกโมงกว่าๆนะครับ ก็ พระสงฆ์จะออกรับบิณฑบาตจากพี่น้องชาวบ้านลำท่าโพ นะครับ ที่ตำบลทุ่งน้อย อำเภอเมืองจังหวัด นครปฐมเนี่ยคือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศที่อุทยานมอเตอร์ธรรมนะครับ ตอนนี้พระสงฆ์ กำลังรอนะครับ รอพระอาจารย์ชำนาญโสภโณ นะครับ ท่านเจ้าวาดหรือเจ้าสำนัก พระมหาเถระนะครับ ที่จะออก นำภิกษุสงฆ์ออกบิณฑบาต วันนี้คณะสงฆ์นะครับ ออกบิณฑบาตสี่รูปนะครับ สัตตาหะไป สอนหนังสือนะครับ สอนหนังสือ น้องๆเด็กนักเรียนตามโรงเรียนประถมมัธยมนะครับ ซึ่งเป็น กิจวัตรของ นักศึกษามหาวิทยาลัยสงฆ์มหามงกุฎวิทยาลัย นะครับ ที่ สารยานะครับ ก็ จะเผยแผ่พระพุทธศาสนาเผยแผ่ธรรมะนะครับ ด้วยการไปสอนจริยธรรม นะครับ คุณธรรมศีลธรรมให้เด็กได้รู้จักบาปบุญคุณโทษ รู้จักบุญคุณพ่อแม่ รู้จักบุญคุณครูบาอาจารย์ รู้จักบุญคุณชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ อันนี้เป็นหน้าที่ของ พระสงฆ์นะครับ ซึ่ง พระสงฆ์ที่มาจำพรรษาที่อุทยานมอเตอร์ธรรมของเราเป็นพระสงฆ์ที่อยู่ในมหาลัยสงฆ์มหาลัยมหามงกุฎ นะครับ ก็จะได้ไปทำหน้าที่อย่างนี้ เพราะงั้นเนี่ย พรรษานี้นะครับ ก็เป็นบุญเป็นวาสนาเป็นความโชคดีของอุทยานมอเตอร์ธรรมที่ได้ครูบาอาจารย์ที่เป็นฝ่ายเผยแผ่ฝ่ายทำงาน นะครับ พระสงฆ์ที่ เป็นฝ่ายเผยแผ่ในมหาลัยเนี่ยแม้เราจะไม่รู้ว่าท่านได้บรรลุคุณธรรมพิเศษใดๆบ้าง แต่เราก็เห็นการรักษาพระศาสนา เห็นการเผยแผ่พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เห็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนาของท่าน อันนี้เป็นการสืบทอดต่ออายุพระพุทธศาสนาที่ถูกต้องและถูกตรง ก็สวัสดียามเช้าญาติธรรมสาธุชนคนดีทุกท่านครับ บุญกุศล ที่พวกเราจะได้ประกอบคุณงามความดีกันมากมายนะครับ ที่ที่มีอยู่บนพื้นแผ่นดินไทย นะครับ เราทำดีกันได้มากมายนะครับ เพราะเราเกิดภายใต้ร่มเงาพระพุทธศาสนาประเทศไทยเป็นเมืองพุทธนะครับ เปิดเกิดภายใต้ร่มโพธิสมภารนะครับ เกิดภายใต้สถาบันพระมหากษัตริย์ที่เป็นองค์ศาสนาอุปถัมภพ อ่า พระอาจารย์มาแล้วนะครับ พวกเราก็จะทำบุญทำกุศลได้มากมายนะครับ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้ตั้งใจประกอบคุณงามความดีกันเถอะ นะครับ บุญใดๆที่ พวกเราทำนั้นก็จะเป็นอริยทรัพย์นะครับนำพาชีวิตของเราท่านทั้งหลายให้ประสบสุขสำเร็จความสวัสดีมีมงคลนะครับอยู่ที่การประกอบบุญกุศลนั่นเองนะครับก็ ไปบิณฑบาตกันพี่น้องออกไปโปรดสัตว์กันเถิดเนี่ย สมัยก่อนได้ดู ประวัติหลวงปู่สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะพรหมรังสี หลวงปู่โตก็จะออกบิณฑบาตยามเช้าแล้วก็ บอกกับนกกาที่เรียกร้องสรรเสริญ ทักทายท่านยามเช้าอ่ะ เรียกเรียกตามภาษานกตามภาษาสัตว์นะ ท่านก็จะบอกว่าไปโปรดสัตว์กันเถิดเนี่ย ในวันนี้ก็มีเสียงนกเสียงการ้องธรรมชาติอันสดชื่น สวัสดี ท่านผู้เข้ามารับชมทาง YouTube ทุกคนนะครับสวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีที่เข้ามา รับชมทาง Facebook สวัสดี พี่อ้อยนะครับอนุโมทนาครับพี่อ้อยทุกคนที่เข้ามานะครับก็สวัสดีทั้งสองช่องทาง นี่คือ Facebook มอเตอร์ธรรม ศิษย์วัดสังฆทานนะครับอุทยานมอเตอร์ธรรมตั้งอยู่ที่ บ้านลำท่าโพธิ์ตำบลทุ่งน้อยอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับซึ่ง จะส่งเสียง จากอุทยานธรรมมอเตอร์ธรรมเนี่ยไปหาพี่น้องชาวพุทธทั่วโลก ที่อยู่บนโลกออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงสวดมนต์ ทำวัดเช้าตีห้าคณะสงฆ์การนำของพระปลัดชำนาญโสภโณ และคณะสงฆ์พระนิสิตนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหามงกุฎ เป็นธรรมทายาทนะครับเป็นผู้สืบทอดต่ออายุพระศาสนา นะครับเมื่อท่านบวชเข้ามาก็ศึกษาเล่าเรียนและลงมือปฏิบัตินะครับที่อุทยานธรรมเหมือนเป็นที่ปฏิบัติเป็นที่ฝึก นะครับมหาลัยเหมือนเป็นที่เรียนนะครับพระสงฆ์ที่มาอยู่ที่อุทยานธรรมนั้นก็ได้มาสวดมนต์มานั่งสมาธิ ครูบาอาจารย์พระปลัดชำนาญโสภโณก็ ให้แนวทางในการประพฤติปฏิบัติสวัสดีครับคุณยวน จอมสันเทีย สำนักสงฆ์ใหม่เนินสง่าชัยภูมิอนุโมทนาบุญด้วยครับ สำนักสงฆ์ใหม่ก็จะเป็น ที่ที่ เป็นมรดกของพระพุทธศาสนาให้ลูกหลานชาวพุทธเราได้เกิดมา มีศาสนสถานมากมายนะครับเหมือนที่เราเกิดมากันเนี่ยเรามีวัดวาอารามในประเทศไทย สองสามหมื่นวัดเนี่ย ก็เพราะบรรพบุรุษปู่ย่าตายายชาวพุทธของเราได้สร้างเอาไว้ถวายเป็นพุทธบูชา ถวายเป็นธรรมบูชาเราก็เหมือนกันเราท่านทั้งหลายก็สร้างกันต่อไป สร้างแล้วปฏิบัติด้วยนะพี่น้องสร้างแล้วก็ไปสวดมนต์ไปรักษาศีลกัน ไปประกอบคุณงามความดีไปเลี้ยงอาหารพระมาไปถวาย ปัจจัยสี่ให้ท่านดำรงธาตุขันธ์ได้อยู่อย่างสะดวก ไม่สะดวกไปไม่ลำบากไปท่านก็จะได้รักษาพระศาสนา นะครับก็ เป็นเรื่องราวดีๆที่ผมอยากจะไลฟ์สดว่าทุกวันที่อุทยานธรรมมอเตอร์ธรรมเรามีการสวดมนต์ เจริญจิตตภาวนาเช้าสวดมนต์ทำวัดเช้าเจริญจิตตภาวนา สายๆอย่างนี้นะครับหกโมงกว่าๆคณะสงฆ์ออกโปรดสัตว์โปรดญาติโยมนะครับ ให้ได้ทำบุญบริจาค ให้ได้ละความตระหนี่การที่คนได้ให้ทานนั้นชื่อว่าได้ลดความโลภ คนเราถ้าแสวงหาสะสมอย่างเดียวโลภมันจะไม่หมดแต่ถ้าได้สละออกได้จาคะบ้างเนี่ย ก็จะทำให้ชีวิต ได้ ละความตระหนี่ได้ละความโลภลงบ้างนะครับก็จะไม่เห็นแก่ตัวว่าง่ายๆ คนที่ได้เสียสละบ้างนะจะไม่เห็นแก่ตัว โลกสังคมเรามีแต่ความเห็นแก่ตัว แย่งที่กันอยู่แย่งอาหารกันกินแย่งคู่กันครองเนี่ยเบียดเบียนกัน แต่ถ้าเราเข้ามานับถือพระพุทธศาสนาแล้วพระพุทธเจ้าท่าน ให้สาวกของท่านไปโปรดสัตว์อย่างเงี้ยไปยามเช้าออกไปให้ชาวบ้านได้รู้จักจาคะ ได้เสียสละละความตระหนี่ละความโลภ อ้าวบ้านแรกเหมือนเดิม พี่น้องชาวพุทธที่ออกมาใส่บาตรยามเช้า ร้านอาหารตามสั่ง แล้วก็ขายของชำอยู่กลางหมู่บ้านวิถีชีวิตของชาวบ้านที่ประกอบอาชีพสุจริตและเป็นคนดี ใส่บาตรทำบุญสร้างอริยทรัพย์เป็นเศรษฐี เศรษฐีที่แท้จริงคือเศรษฐีบุญสาธุอนุโมทนาบุญได้จ้าสาธุจ้าเศรษฐีบุญ เศรษฐีเศรษฐี สาธุ
บัดเมื่อวานหยุดไป
ถึง
หยุด
ถึง
สองวันไปเที่ยวมา
ไปเที่ยวมานะเออ
ไปเขาใหญ่นู่น
โอ้ดีจังไปเที่ยวธรรมชาติ
ลูกสาวก็พาไปเที่ยว
โอ้โมทนากับลูกสาวด้วยเลี้ยงพระอรหันต์เนี่ยได้ลูกดีได้อภิชาตบุตร สาธุ นี่คือบรรยากาศนะครับนี่คือบรรยากาศ เมตตาธรรมค้ำจุนโลก เมตตาธรรมค้ำจุนโลกนะครับ อันคนเราเกิดมาในล้าโลก สุขกับโศกหมุนเวียนเปลี่ยนราศี วันนี้อาจสุขสันต์พันทวี แต่พรุ่งนี้อาจต้องเศร้าเขาน้ำตา ถึงชั่วดีมีจนคนทั้งนั้น แม้ต่างพันต่างชาติศาสนา กะยาจกวนิพกหรือราชา การเวลากลืนกินสิ้นทุกคนพี่น้องจ๋าถ้าเราระลึกได้ว่า เรามีสุขมีทุกข์ค้าเข้ากันไปชีวิตเราเนี่ย สุขกายบ้างสุขใจบ้างทุกข์กายบ้างทุกข์ใจบ้างมันค้าเข้ากันไปไม่มีอะไรถาวร เราก็จะได้ไม่จมปักกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตเรานะครับถ้าเรารู้นะถ้าเรารู้ไอ้รู้ที่นี้หมายถึงธรรมะ ถ้าเรารู้ธรรมะถ้าเรามีธรรมะเราจะไม่จมปักอยู่กับกองทุกข์เราจะไม่ยึดติดกับความสุขเราจะอยู่กับโลกนี้อย่างสบายสบายอ้าวถึงบ้านนักบุญอีกหนึ่งหลังแล้วถึงบ้านเศรษฐีบุญนะทานบารมีสัมปันโนผู้ให้เป็นผู้รวยผู้ให้มีความสุขผู้รับก็มีความสุขนี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนผู้ให้ย่อมมีความสุขผู้รับก็จะมีความสุขเป็นประโยชน์ทั้งโลกนี้และโลกหน้าอนุโมทนาบุญได้นะจ๊ะสาธุเศรษฐีบุญเศรษฐีบุญ มีพี่น้องชาวพุทธดูอยู่ทั่วโลกเลยสาธุชาวบ้านลำทะโพใจบุญนะครับออกมาใส่บาตรทุกวันบรรยากาศผมก็ให้ท่านทั้งหลายที่ติดตาม Facebook Live รวมถึง YouTube Live นะครับได้อนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับบุญกิริยาวัตถุสิบประการที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้สอนไว้ว่าบุญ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 สำเร็จมีอยู่สิบประการนะครับหนึ่งในนั้นคืออนุโมปัตตมัยบุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาเมื่อเห็นใครทำบุญและเราดีใจด้วยสาธุอย่างเงี้ยสาธุโมทนาสาธุนะครับโมทนาบุญได้ครับสาธุแค่นี้เราก็มีส่วนในบุญนั้นด้วยครับบุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาแต่พี่น้องชาวพุทธเขาใส่บาตรเราก็โมทนาสาธุอ่าเป็นคุณงามความดีที่เราทำง่ายนะครับแต่ไม่ใช่ว่าจะอนุโมทนาตลอดชีวิตไม่เคยทำด้วยมือตัวเองก็ก็ไม่ใช่ <laughs> ก็เราจะก็จะต้องไปอาศัยเขาตลอดคนคนที่ชอบโมทนาก็ดีนะครับไม่ใช่ไม่ดีแต่มันไม่มีสมบัติเป็นของตัวเองต้องไปอาศัยเขากินไปอาศัยเขาใช้ไปอาศัยเขาอยู่เพราะอะไรเพราะเราไม่ลงทุนทำเองบ้างเลยเราโมทนาท่าเดียวเลยเพราะงั้นเนี่ยถ้ามีโอกาสก็ทำด้วยตัวเองด้วยนะครับคือทั้งทั้งโมทนาทั้งทำด้วยตัวเองเนี่ยก็จะมีทรัพย์เป็นของตัวเองด้วยมีคนช่วยเหลือจุนเจือด้วยมันมันมันมีองค์ประกอบในศาสนานี้เป็นสิ่งที่ลึกซึ้งละเอียดอ่อนแต่ไม่โกกชันคือไม่ยากเกินไปที่เราจะทำได้ลุ่มลึกสุขุมคัมภีรภาพเนี่ยคือละเอียดอ่อน ต้องเข้าใจว่าเป็นเหตุเป็นผลเป็นเหตุเป็นปัจจัยอะไรต่างๆที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ย เป็นประสบการณ์จริงที่เอามาสอน คำว่าประสบการณ์จริงเนี่ยพระองค์ไม่ได้เกิดมาเพียงแค่แปดสิบพรรษาสอนแค่เพียงสี่สิบห้าพระพรรษาตลอดอายุเป็นพระพุทธเจ้าสี่สิบห้าพรรษาเนี่ยไม่ใช่ พระพุทธเจ้าสั่งสมบารมีมาถึงสี่อสงไขยกำไรแสนมหากัป แล้วพระองค์ท่านระลึกชาติได้หมดเลยอะ ย้อนกลับไปว่าเคยทำอะไรให้ผลอะไรเคยทำอะไรให้ผลอะไรเคยทำอะไรให้ผลอะไร พระองค์ท่านจึงมาสอนได้เรื่องกฎแห่งกรรมอย่างเงี้ย เรื่องบุญคุณบิดามารดาอย่างเงี้ย เรื่องการให้ทานมีผลอย่างเงี้ยเรื่องรักษาศีลมีผลเรื่อง ขันติมีผลเรื่องโอ้หลายอย่างที่พระพุทธเจ้าสอนถึงบอกว่าธรรมะมีถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ หรือ แปดหมื่นสี่พัน ข้อเนี่ยพระพุทธเจ้าเอาประสบการณ์จริงมาสอนนะ ประสบการณ์จริงมาสอนแล้วสอนสุดๆก็คือสอนรู้ว่าการเวียนว่ายตายเกิดมันไม่จบ ตราบใดที่ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดก็ต้องทุกข์อยู่ร่ำไปทุกข์เพราะอะไร ทุกข์เพราะความแก่ทุกข์เพราะความเจ็บ ทุกข์เพราะความพลัดพราก จากสิ่งเป็นที่รักทั้งหมดไม่ว่าคนหรือสัตว์สิ่งของต้องพลัดพรากด้วยความตาย ทุกข์อันเกิดจากแก่เจ็บตายเนี่ยมันไม่สุดมันต้องเวียนว่ายอยู่อย่างนี้พระองค์ท่านถึง แสวงหาไงแสวงหาทางหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสารดีกว่าไม่สนุกเลย เหมือนคนเล่นน้ำไม่เลิกเล่นทั้งวันเช้าเล่นเย็นเล่นกลางวันเล่น เล่นทั้งวันเป็นยังไงเป็นไข้ไง เป็นไข้ก็เป็นทุกข์ การเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสารนี้ถ้าไม่เลิกเกิดเสียทีก็เป็นทุกข์ ทุกข์เพราะแก่ทุกข์เพราะเจ็บทุกข์เพราะตายทุกข์เพราะผิดหวังนี่สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ แล้วก็นำมาประกาศนำเวไนยสัตว์ออกจากวัฏฏะสงสารเพราะงั้นเนี่ย พระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญของโลกเป็นผู้มีศรัทธาออกบวชจากเรือนแล้วไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้ว เป็นเนื้อนาบุญของโลกพระพุทธเจ้าถึงบอกว่าใส่บาตรทำบุญกับเนื้อนาบุญจะได้บุญเนี่ย เพราะท่านไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้ว มี ศรัทธาออกบวชจากเรือนแล้วไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้วอ้าวถึงบ้านเศรษฐีบุญอีกหนึ่งหลัง ให้ร่วมอนุโมทนาบุญกับคุณยายคุณยายเป็นเศรษฐีบุญ สร้างบุญทานการกุศลทุกเช้าคุณยายจะออกมาใส่บาตร วันนี้จะฝนตกปล่อยๆแต่คุณยายก็ไม่ได้หวั่นไหว ไม่ได้ขี้เกียจกับการสร้างทานบารมี สาธุสาธุนะยายจ๋าขอให้แข็งแรงนะยายจ๋าสาธุ ไม่เจ็บไม่ไข้มีจิตใจเข้มแข็งสาธุ สาธุจ้ายาย อ่า ฝนตกแล้วฝนตกแล้วเทวดามาโมทนาบุญด้วยกันเด้อ อ่าถึงบ้านเศรษฐีบุญอีกหนึ่งหลังบ้านพี่อีท บ้านพี่อีทนี่จะเปิดสวดมนต์เอาลูกสาวมาใส่บาตรด้วย สาธุสาธุกับเศรษฐีบุญด้วยกันนะจ๊ะ เศรษฐีบุญพี่พี่อีทนี่เศรษฐีบุญนอกจาก ทำบุญแล้วก็ยังมีเรื่องของการปฏิบัติธรรมด้วยอ่าพี่อีทสาธุ สาธุโมทนาครับพี่อีทสาธุ
อนุโมทนาบุญด้วยนะ ได้บุญด้วยกันค่ะ
สาธุ
ไม่ไม่อยู่สองสามวันนะ
สาธุ ดาไปไหนเอ่ย
จะไปหาหมอแล้วก็
อ่า ได้ได้ได้จ้าโมทนาจ้าสาธุจ้าจ้า
จ้าสาธุสาธุ อ้าวหนูถืออันนี้ไป
อ้าว เศรษฐีบุญจะราหยุดไม่ใส่บาตรไปธุระไปหาหมอเป็นธรรมชาติทุกคนมีภารกิจส่วนตัวอ้าว ถึงบ้านเศรษฐีบุญอีกหนึ่งหลังโมทนาบุญด้วยกันนะครับ บุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนา สุขโขปุญญัสสะอุจจโยการสะสมบุญนำความสุขมาให้พระพุทธเจ้ารับรอง ถ้าใครไม่ทำใครก็ไม่รู้ คุณโยนบอกว่าบรรยากาศดีมากเลยดีมากจริงๆครับมาจำพรรษาได้มาอยู่ได้โมทนาด้วยนะจ๊ะสาธุสาธุสาธุครับผม ที่นี่บรรยากาศดีครับพี่น้องครับผม
ที่ต้องอดทนกับบัตร
จ้ะ พี่น้องชาวบ้านทำสวนจ้ะ ปลูกขิงปลูก อะไรกระชายปลูกกระเจี๊ยบปลูกคะน้ากวางตุ้งเนี่ยไปจากที่นี่หมดเลยนะพี่น้อง ลำทะโพเนี่ยหมู่บ้านใหญ่เนี่ยเนื้อที่หลายร้อยหลายพันไร่ที่ทำนาด้วยทำสวนด้วย เลือกสวนไร่นาพี่น้องชาวบ้านเขาประกอบอาชีพกันมายาวนานตั้งแต่บรรพบุรุษ นะครับเพราะงั้นเนี่ย อุทยานธรรมเราก็มาอยู่ในที่ที่เป็น สัปปายะคือเอื้อประโยชน์ กับการประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราถึงได้นิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์มาอยู่มาจำพรรษาเพื่อปฏิบัติธรรมมันเป็นสัปปายะสถานนะครับเอื้อประโยชน์กับการเจริญจิตตภาวนาคือความสงบ ความเงียบความ ร่มรื่นจะทำให้จิตใจของ ผู้ปฏิบัติได้เข้าสู่ธรรมชาติคือเข้าสู่ความจริงคือความสงบนั่นแหละ เมื่อสงบแล้วจึงจะได้รู้ตามพระพุทธเจ้าถ้าคนไม่สงบยังคิด โลภมากโกรธมากหลงมากอยากมีอยากได้อยากเป็นโอ้ยอยากจะสารพัดยังยึดติดลูกหลานบ้านเรือน ไม่มีความสงบเลยก็จะไม่พบ ทางหลุดพ้นที่พระพุทธเจ้าบอกต้องสงบถึง จะพบทางหลุดพ้นที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ยก็อาศัยความสงบเนี่ยแหละด้วยการเจริญอานาปานสติ ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เนี่ยผู้ได้เห็นได้ตามพระพุทธเจ้าแต่ต้องฝึกต้องปฏิบัติกันยาวนานนะแล้วแต่บุญบารมีของแต่ละคน อย่างที่ครูบาอาจารย์ตั้งแต่ยุคสมัยหลวงปู่มั่นหลวงตามหาบัว มายุคของหลวงปู่สังวานหลวงพ่อสนองนี่คือสายผมนะ ก็ยังมีอีก สายหลายสายที่เป็นครูบาอาจารย์เป็นพระอริยเจ้าเป็นพระอริยสงฆ์ มีสายเข้ามา ครับผม โอเคโอเคครับผมครับผม อ่า โดยแจ้งว่าไรหลุดไรหลุดไรหลุด ใน YouTube เดี๋ยวขอตัดก่อนนะครับ Facebook หลุดไป